ไปนะคะเป็นความโหดเหี้ยมของสาวประเภท 2 ที่รำคาญสุนัขพันธุ์ชิวาว่าของเพื่อนที่มาขอพักอาศัยอยู่ด้วยนะคะถึงขนาดจับสุนัขตัวเล็กๆโยนลงมาจากระเบียงชั้น 5 แล้วก็ตกลงมาตายในที่สุดค่ะ เจ้าหน้าที่มูลนิธิร่วมกตัญญูนำไม้ไผ่ผูกปลายด้วยเชือกเป็นบ่วงคล้องคอสุนัขพันธุ์ชิวาว่าอายุ 4 ปีที่ตกลงมาจากชั้น 5 ตายอยู่บนหลังคาบ้านที่อยู่ใกล้กับหอพักที่เกิดเหตุในซอยลาดพร้าว 122 แยก 13 เขตวังทองหลางโดยทันทีที่เจ้าของสุนัขคือนางสาวเมยานีสิทธิสุขมาพบร่างของสุนัขก็ถึงกับร่ำไห้ในทันทีค่ะ
เมื่อคืนมันมีคอนเสิร์ตนะคะแล้วก็เลยไปคอนเสิร์ตกันแต่ว่าหนู
นางสาวเมยานีบอกว่าเมื่อ 10 วันก่อนได้มาขอพักอาศัยอยู่กับเพื่อนคือนายยลดาจำปาศรีซึ่งเป็นผาสาวประเภท 2 ที่หอพักดังกล่าวโดยนำสุนัขเข้ามาอยู่ด้วยค่ะจนกระทั่งเมื่อคืนออกไปเที่ยวกับเพื่อนเมื่อกลับมาถึงหอพักก็พบว่าสุนัขตกลงมาตายอยู่บนหลังคาบ้านที่อยู่ใกล้กันจึงรีบวิ่งขึ้นไปเคาะประตูห้องก็พบว่าข้าวของเครื่องใช้ถูกนำออกมาวางไว้ที่หน้าประตูแล้วค่ะ
มาอยู่กับเขาปุ๊บเนี่ยก็ไม่มีปัญหาอะไรคือเราก็ เอาน้องมาเลี้ยงคือหอเนี่ยเขาห้ามเลี้ยงหมาค่ะแล้วเราก็เลยแบบแอบเลี้ยง มาแต่ว่าน้องไม่ได้เห่าน้องไม่ซนน้องไม่ดื้อไม่อะไรหมาอาจจะมีบ้างที่แบบฉี่ อึบ่อยแล้วก็ฉี่บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ส่วนผู้ต้องหาให้การกับตำรวจนะคะว่าตลอดเวลาที่เพื่อนมาอยู่ด้วยได้พยายามบอกว่าไม่ชอบสัตว์และเริ่มหมดความอดทนเพราะสุนัขมักขับถ่ายไม่เป็นที่ส่งกลิ่นเหม็นไปทั่วห้องจนกระทั่งคืนเกิดเหตุกลับมาพบข้าวของเครื่องใช้ในห้องกระจัดกระจายจึงบันดาลโทสะจับสุนัขโยนออกนอกระเบียงที่ชั้น 5 แล้วเอาข้าวของของเพื่อนไปวางทิ้งนอกห้องค่ะตำรวจได้แจ้งข้อหาทำให้เสียทรัพย์และทำการทารุณกรรมสัตว์ตามพรบคุ้มครองสัตว์โดยในวันพรุ่งนี้จะนำตัวไปส่งฟ้องศาลค่ะ